ขอย้ายจากเท็กซัสขึ้นเหนือไปนิดนึงนะไปแคนซัสนะเดือนนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญก็คือการแข่งขัน NFL นะชิงชนะเลิศหรือซูเปอร์โบว์นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นทีมที่เรียกว่า ยอดทีมแห่งยุคเลย Kansas City Chiefs นะครับเป็นแชมป์เก่าด้วยลุ้นกันมากว่าจะป้องกันแชมป์ได้ไหมส่วนหนึ่งนอกจากตัวนักกีฬาเก่งแล้วเนี่ยคนที่เป็นแฟนทีมนี้คนสำคัญเลยก็คือเทเลอร์สวิฟต์นั่นเองนะครับคน ให้ความสนใจว่าเทเลอร์จะอกหักไหมถ้าเกิดทีมเข้าชิงแล้วแพ้เนี่ยโอ้โหแฟนเธอก็อยู่ในทีมนะทาวิสเคลซี่แล้วโหงานเลี้ยงจะเป็นยังไงจะกล่อยไหมนะซึ่งตอนแข่งกันเนี่ยก็โหสูสีมากนะครับฝั่งคู่แข่งอ่ะซานฟรานซิสโก 49er นำตลอดนะแต่เป็น Kansas City Chiefs เนี่ยตามตีเสมอตลอดและมาชนะในต่อเวลานะครับก็เรียกว่าสุดท้ายแล้วก็ชื่นมื่นนะครับกลายเป็นว่าโอ้โหเนี่ยนะฮะ มีภาพนี้ออกมาเลยนะการจุมพิตกันนะของผู้ชนะแล้วก็แฟนของเขานะครับเทเลอร์สวิฟต์กับเทวิสคาวซี่หลังจากนั้นก็มีการเรียกว่าฉลองกันนะฮะเป็นธรรมเนียมครับผู้ชนะซูเปอร์โบว์เนี่ยก็เรียกว่าปิดเมืองฉลองกันเลยที่แคนซัสนะดูตอนนี้ทุกอย่างมันดูเหมือนเทพนิยายทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยนะครับแต่ในงานนั้นมาเกิดสิ่งที่ไม่ใครอยากจะคาดคิดขึ้นมาก็คือเหตุกราดยิงนั่นเองนะ มีการกราดยิงในระหว่างพาเหรดฉลองแชมป์นะ มีเด็กเนี่ยโดนลูกหลงไป8คนนะจากผู้โดนอาวุธปืนไปนะ22คนและบาดเจ็บอื่นๆอีกรวมกันเป็น33คนและมี1คนเสียชีวิตนะเป็นแม่ที่พาลูกมางานพาเหรดครั้งนี้ด้วยนะครับเรียกว่าโอ้โหจากเทพนิยายนี่กลายเป็นเรื่องโกลาหลเลยนะฮะแล้วก็มีการแชร์ภาพว่ามีการจับคนร้ายได้นะครับก็บอกว่ามือกราดยิงที่แคนซัสเนี่ยคือผู้อพยพผิดกฎหมายนั่นเองนะฮะ แล้วบอกชื่อด้วยนะว่าคนนี้คือชาฮิวโอมาเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายวัย44ปีนะครับเนี่ยบอกเลยจับได้แล้วเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายนั่นเองแล้วพอมาออกมาแบบนี้ใครโดนนะครับก็โจไบเดนอีกนะบอกเนี่ย โจไบเดนเนี่ยล้มเหลวนะปล่อยให้คนเข้ามาเนี่ยอย่างผิดกฎหมายแล้วเป็นไงนะกลายเป็นภัยสังคมนะฮะ คนอเมริกันต้องมาเสียชีวิตนะเพราะคนเหล่านี้นะครับโจไบเดนเนี่ยล้มเหลวในการป้องกันชีวิตชาวอเมริกันจากการถูกโจมตี และการก่อการร้ายนะครับนี่จากแคนซัสนี่เชื่อมโยงไปกับทางปัญหาของเท็กซัส ได้เลยนะครับซึ่งการตรวจสอบโดย Fact Checker ทั้ง AP และ Reuters นะครับบอกเลยว่าเหตุการณ์กราดยิงในแคนซัสไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเท็กซัสเลยนะครับ อันนี้เป็นแถลงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจของแคนซัสเนี่ยหลังจากมีการ เข้าไปจับกุมนะผู้ต้องสงสัยนะสุดท้ายจับได้3รายนะครับ แต่ปล่อยตัวไป1รายเพราะมีอาวุธปืนแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกราดยิง โดย2รายเนี่ยเป็นเยาวชนนะครับเน้นคือเป็นเยาวชนเมื่อกี้ที่อ้างว่าเป็นชายวัย44ปีนะชาลิโอมาไม่ใช่นะครับนี่เขาบอกเลยเป็นเยาวชน2รายนะครับที่ถูกจับกุมตัวและเขาไม่มีการเปิดเผยชื่อนะถ้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนผิดนะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับดังนั้นที่บอกว่าคนที่ยิงเนี่ยชื่อชาฮิโอมาเนี่ยก็ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกันนะฮะตำรวจเนี่ยเขายังไม่บอกนะและการสอบสวนก็บอกเลยว่า ชนวนเนี่ยมาจากความบาดหมางของคนกลุ่มคนในพื้นที่นะก็คือทะเลาะกันเท่านั้นเองนะไม่เกี่ยวโยงกับการก่อการร้ายหรือการปฏิบัติโดยกลุ่มหัวรุนแรงแต่อย่างใดนะครับที่เขาอ้างทั้งหมดผิดหมดเลยนะ บอกว่าคนอายุ 44 ปีเป็น ผู้อพยพผิดกฎหมายเป็นผู้ก่อการร้ายไม่จริงทั้งอย่างนะครับแต่ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่คนชื่อชายฮิวโอมาเนี่ยมีส่วนร่วมในการก่อวินาศกรรมในสหรัฐอเมริกานะ คือถ้าเป็นจริงเนี่ยคนนี้คือน่ากลัวมากนะเพราะว่าย้อนไปนะครับเมื่อเดือนมกราคมเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ระเบิดนะในโรงแรมในเท็กซัสเนี่ยแหละนะ Sandman Signature นะก็มีการแชร์อีกว่าฝีมือคนระเบิดเนี่ยคือชายฮิวโอมานะครับ เขียนเหมือนเดิมเลยนะครับผู้อพยพผิดกฎหมายวัย 44 ปีนะครับ นี่ฮะเดือนมกราคมย้อนไปอีกเดือนธันวาคมนะครับมีเหตุการณ์กราดยิงในมหาวิทยาลัยเนวาดาในลาสเวกัสนะก็บอกอีกนะ ผู้ต้องสงสัยนะก็คือชายฮิวโอมานะครับ ผู้อพยพวัย 44 ปีซึ่งตอนนี้ on the loose ด้วยนะก็คือหนีด้วยหนียังจับตัวไม่ได้นะครับ ย้อนอีก1เดือนนะครับพฤศจิกายนมีเหตุรถระเบิดในสะพานข้ามแม่น้ำไนแองการานะเชื่อมต่อระหว่างนิวยอร์กกับแคนาดา ก็บอกอีกนะครับคนที่ทำก็เป็นผู้อพยพวัย 44 ปีชื่อชาฮิโอมาอีกนะครับ คือทั้ง4เหตุการณ์เนี่ยนะฮะมาจากคนเดียวกันหมดเลยนะครับคือถ้าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหตำรวจสหรัฐทำอะไรอยู่นะครับปล่อยให้คนคนเดียวเนี่ยทำเรื่องขนาดนี้ได้นะครับซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยที่เขาอ้างมาทั้งหมด ไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องอย่างอันนี้นะครับอันแรกเลยนะครับที่ว่าโรงแรมระเบิดเนี่ยสุดท้ายแล้วการสอบสวนก็พบว่าเกิดจากการแก๊สระเบิดเท่านั้นเองนะครับโหแต่ว่ารุนแรงนะก็คืออุบัติเหตุนะไม่เกี่ยวกับการก่อการร้ายนะครับ เหตุการณ์ยิงในโรงเรียนนะเขาพบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เคยสอนที่นี่แหละนะมหาวิทยาลัยเนวาดาแล้วก็ออกไปสมัครที่อื่นเขาไม่รับก็เลยเหมือนมีความแค้นก็เลยมาลงกับสถาบันเดิมของตัวเองนะ ส่วนอันนี้อุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยก็อุบัติเหตุจริงๆนะเขาวิ่งรถมาเนี่ยพุ่งแล้วไปชน ด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจตายด้วย1คนคนขับก็ตายด้วยก็คือเป็นอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันส่วนอันนี้ก็บอกแล้วนะว่า ภาพเนี่ยไม่รู้ใครนะแต่ว่า ของเจ้าหน้าที่ของทางแคนซัสก็บอกคนก่อเหตุไม่ใช่ผู้ใหญ่นะเป็นเด็กนะและไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายด้วยนะครับอันนี้ก็คือชัดเจนนะที่เอามาอ้างกันเนี่ยนะฮะพยายามที่จะบอกว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันมาจากการปล่อยให้คนที่ต่างชาติเข้ามาค้าแรงงานอย่างผิดกฎหมายนะครับและนำไปสู่เรียกว่าการสร้างข่าวปลอมบางอันนี่ก็เป็นเรื่องของความเกลียดชังด้วยนะ ซึ่งไม่มีตัวตนเลยอ้างใครก็ไม่รู้เป็นชื่อคล้ายๆกับชาวอาหรับเนี่ยเพื่อให้เกิดความเกลียดชังคนต่างชาติอย่างไม่ถูกต้องนะครับคือเรื่องของประเด็นการรับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานเนี่ยจะถูกหรือจะผิดเนี่ยมันควรจะแก้ด้วยกฎหมายไม่ใช่สร้างเกิดความเกลียดชังในสังคมนะฮะ คือต้องบอกด้วยทั้งหมดเนี่ย คนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่านะที่ว่าจะมีการแยกตัวออกมาเกิดสงครามอะไรขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันดูภาพมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์กันจริงๆนะครับมันจะเห็นตัวละครสองฝั่งเลยก็คือ ฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลกลางทุกคนมาจากริพับลิกันหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า ปลายปีนี้นะจะมีการเลือกตั้งใหญ่แล้วนะฮะก็คือเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นั่นเองนะคือทำให้ตอนนี้ทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันโยงไม่เกี่ยวกับเนี่ยการเลือกตั้งหมดเลยนะครับอย่างปีแล้วมีเรื่องของเพศสภาพนะเรื่องความเกี่ยวกับการทำแท้งนะปีนี้ issue ใหม่คือเรื่องของ ผู้อพยพผิดกฎหมายนะครับอะไรที่เป็นจุดอ่อนทางการเมืองตอนนี้เอามาใช้มาเล่นหมดนะสุดท้ายก็กลายเป็นข่าวปลอมสร้างความเข้าใจผิดให้กับทั้งคนอเมริกันและคนไทยที่รับข่าวสารอย่างไม่ถูกต้องนั่นเองครับ